ก็วันนี้นะครับผมจะลองประยุกต์ Allain ในแบบฉบับของ HoK มาเล่นใน RoV ดูนะครับ ก็คือจะเอาเซตไอเทมแล้วก็ rune ของ Top Serve ของ HoK ทั้งหลายเนี่ยเอามาเล่นดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ได้นะครับเวล3นะ ปิดสวย มาดิครับ มาดิครับ ตีไม่เข้าหรอกนะครับ ผม16 stat ครับผม ผมก็เข้าเลยแล้วกัน เฮ้ย สวย โอเค ตาย เฮ้ย ก็มาดิครับ มาดิครับ ผมให้ดูดเลย แค่นั้นแหละ ผมยืนพันปีอ่ะ ผมบอกเลยเซตเนี้ย อ้าว ดึงมาวงแตกเองแค่นั้นแหละ <laughs> อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ID เติมตรงผ่านเว็บไซต์ของ Garena ถ้าสนใจรีบทักไปทางเพจหรือแอดไลน์ไปที่ @cleverpay เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะคลิกด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตคุงอีกเช่นเคยเนาะก็วันนี้นะครับผมจะลองประยุกต์ Allain ในแบบฉบับของ HoK มาเล่นใน RoV ดูนะครับ ก็คือจะเอาเซตไอเทมแล้วก็ rune ของ Top Serve ของ HoK ทั้งหลายเนี่ยเอามาเล่นดูนะครับ ก็เซตไอเทมก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็น รองเท้ากันสถานะเกราะไฟแล้วก็ Talon แล้วก็เป็นล็อก shield นะ จริงๆมันไม่ใช่ล็อก shield นะครับของเขามันเป็นหมัดเนาะแต่ว่ามันเป็นไอเทมกดใช้ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าล็อก shield น่าจะเหมาะกว่านะครับ ถ้ามันเป็นไอเทมที่กดใช้ได้แล้วก็ได้เกราะขาวเนาะ ต่อมาก็จะเป็นโอดินวิวนะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นอย่างอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่เกราะเกิดนะ แต่ว่าอันนี้ผมขึ้นเกราะเกิดไว้ก่อน มันเป็นไอเทมเฉพาะของ HoK นะครับ ซึ่งใน RoV มันไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะค่อยคิดอีกทีนึงครับว่าชิ้นสุดท้ายจะเป็นอะไร แต่เขาออกเป็นเกราะแน่นอนนะครับผม ก็คือจะมี damage แค่ชิ้นเดียวก็คือ Talon เลยนะครับผม โอเค ส่วน rune นะครับ rune เนี่ยจะแปลกหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมก่อนนะ ภาพรวม rune เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะได้พลังชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลด cooldown แล้วก็ได้ดูดเลือดห้อยมา แล้วก็ได้ความเร็วการโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่ แล้วก็ได้เกราะ แล้วก็แบบเหมือน rune ผสมมั่วๆแต่คือ top serve เกือบทุกคนนะครับผมใช้ rune ประมาณนี้หมดเลยนะใน HoK เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะสามารถเอาไปเล่นได้จริงใน RoV ไหมนะครับ เพราะว่าจากที่ลองจับใน HoK เนี่ยมันไม่ค่อยต่างกับ RoV เลยนะครับ แถมใน RoV เนี่ยมันเด้งเลือดเก่งกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใน RoV ก็ต้องเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Allain ในแบบฉบับของ HoK เอาไปเล่นใน RoV นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเจาะ rune ให้ดูก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆสงสัยเนาะ rune เป็น Bloodlust 4 เม็ดนะครับผม แล้วก็จะเป็น Golden 3 เม็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น Awake 3 เม็ดนะครับผม แล้วก็จะเป็น Spirit 7 นะ แล้วก็เป็น Essence Reaver 3 แล้วก็จะเป็น p o w e t 10 นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go โอเคครับผมก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เซต item แล้วก็ rune ของ HoK จะสามารถนำมาประยุกต์ใน RoV ได้จริงไหมนะครับ
และทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ถ้าพูดตรงๆเลยนะ แบบเล่นมาแล้ว1เกมนะครับผมเจอฟลอเรนติโนนะครับ ซึ่งผมลองฝืนตัวเองเล่นเซตนี้ดูนะ ชนะครับผมแล้วก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ามันลำบากนิดนึงถ้าเป็นฟลอเรนแต่เกมนี้เนี่ยโคตรจะเหมาะสมในการเล่นเซตนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครเราค่อนข้างเก่งนะ ให้เขาโฟกัส creep ด้วยว่ะ ถ้าเราอยากจะชนะเลยจริงๆแบบ เอา first blood ง่ายๆเราก็ควรจะโฟกัส creep เหมือนกันนะครับผมไม่ควรจะโฟกัสคนก่อนนะ ในกรณีที่โฟกัสคน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
แล้วเขาเคลียร์ creep ก่อนแล้วเลือดเราเหลือพอๆเขาเราจะแพ้นะครับผม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เฮ้ย flick เลยวะสวย โอเค ตอนนี้ยังไงเกาะไฟก็เก่งครับต่อให้แบบไม่ต้องไปอิงตามเขาอะยังไงเกาะไฟมันก็เก่งมันแพ้แค่นาคอสนะครับ แพ้นี่หมายถึงว่าเราปิดสกอร์เขายากนะ damage มันมีชิ้นเดียวนะครับก็คือทารอนนะ อาจจะขัดใจเพื่อนๆ main Allain ทั้งหลายนะครับที่แบบเล่นสาย damage นะก็คือแบบ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
damage มันจะไม่ค่อยสะใจนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ายืนนานแน่นอนนะครับผมและตอนนี้ผมได้เลนละ นะเขาแม่งเจ็บจัด เดี๋ยวเข้านันตยานะครับ เรียก flicker หน่อย โอเคสวย โอเคฮะโอเมนน่าจะตายได้นะครับเขา flick ไปแล้วนะ ชิบโอเค สวยเพื่อน
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ถือว่าการกด rank นี้เจอคนดีนะฮะแบบเล่นดีอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้กดมาด้วยกันนะครับผมกดมากับ MX 2 คนเหมือนเดิมนะก็คือ MX เล่นชักหน้านะครับผม เฮ้ยนาคอสมันแค้นคุณอะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
น่าตายได้อยู่นะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
โอเคไม่ตาย
โจมตี รวมตัว โจมตี
เข้าแก๊กได้นะครับเลเวล3นะ ฟิกสวย มาดิครับมาดิครับตีไม่เข้าหรอกนะครับผม16 stat ครับผม
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนนะ โอเมน่าจะตีบูนะครับเพราะว่าเราทิ้งมานานแล้ว
สักวันหนึ่ง จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้
เพราะมันดูเป็นงานอยู่นะครับโอเมนตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะเข้าบูแน่นอน
มันเปล่งประกาย
แต่ทำอะไรอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ต่ออยู่ เฮ้ยตายเนี่ย โอเคน่าตาย
An enemy has been defeated.
Double kill.
โหดเกิน
สวยสวย ยุ้ยเล่นดีจัด
Ally has been defeated.
แง่ เราช่วยนายไม่ได้เพื่อนตัวเรามันก็มี skill เหลือแค่นั้นแหละ เราทำได้แค่นั้นเพื่อน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
นายทำดีแล้วนายได้ทั้งสองตัวเพื่อน
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
เลสได้นะเนี่ย ไม่ได้กะเอาเลสขนาดนั้นนะครับแต่แบบกะเรียกโอเมนมา trade นะ เพราะโอเมนจ่าย flick ไปแล้วนะครับ
Enemy has been defeated.
มันจะได้เจ็บอยู่นะ มาดิ ผมก็เข้าเลยแล้วกันเฮ้ยสวย
ข้างบนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. Ultimate.
โอเค คุ้มอยู่อันนี้แต่เอาจริงคือผมอะกะเก็บ flick ไว้ออกเว้ยแต่ว่าโอเมนแม่ง flick ผมก็เลยต้อง flick ตามแต่จริงๆไม่น่าจะต้อง flick นะ แต่แบบเอาชัวร์แล้วกันนะครับเมื่อกี้ น่าจะฆ่าได้อยู่นะ
ถูกโจมตี
อ๋อมีแวนด้วย โอเคงั้นนาตาย่าครับ
You have defeated an enemy.
ไม่เพื่อน
An ally has been defeated.
กลัวมันพิมพ์แน่เลย <laughs> ไม่แต่ต่อให้เราแบบ
Has been defeated.
ไปถึงทันก็น่าจะตายอยู่ดีครับ ฉันอยากลอง ไม้มันไม่ทันไงมัน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ได้แค่นั้นนะเพื่อนเอ้ย
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ลมเกาะ
An enemy has been defeated.
สวย
โจมตีกำลังไป
เดี๋ยวได้ทารอนปุ๊บเดี๋ยวมาละ damage เราละลายทุกตัวด้วยทารอนชิ้นเดียวพอ แล้วคุณหิว creep ไง
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แล้วคุณจับมั่วไง
An enemy has been defeated.
นาตาย่านะครับ
Double kill.
ชุบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค
Enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ลุยแล้วนะ
มาแล้วครับ item key ของเรา ชารอน ก็สำหรับคนที่อยากจะเอาลองไปเล่นตามนะครับผมบอกว่า
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
บอกว่าอะไรผมบอกได้เลยว่า มันค่อนข้างที่จะคำนวณ damage ยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเซตแบบ full tank อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะขัดใจนิดนึงนะครับ
บุกทะลวง ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
An enemy has been defeated.
อ้าว
ถอย
ดึงมาวงแตกเองแค่นั้นแหละ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวทำร่างต่อครับ
skill ultimate ยัง skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวต้องได้ล็อกชิลนะได้ล็อกชิลนี่อุ่นใจละคือแบบมี2ชีวิตอะ
ของฉันมันเปล่งประกาย
ลงมาปุ๊บได้เกาะแล้วก็กดล็อกชิลต่อ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เกาะมหาศาลเฮ้ยยุ้ย
skill ultimate
น่าต้องช่วยครับ
ยังไม่พร้อม
Has been defeated.
แวนตายอยู่
An ally has been defeated.
โจมตี
โอ้โหไม่น่าดีนะ
Ultimate.
ถ้ายืนเป็นมุมเส้นตรงแล้วนาตาย่าไม่ได้ปาเรื่อยๆเราจะตายนะครับมันค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ถ้ามันปาโดนทุกเม็ดมันจะ
ถอย
cooldown มันน้อยมากนะครับ โอเค มันจบแล้วอนาคิน เราได้ item ชิ้นสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะจบเกมนี้ได้แล้วนะครับผมคือจริงๆชิ้นอื่นเนี่ยมันก็โอเคนะแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยแค่นี้แหละเก่งละเกมเนี้ย จริงๆของ HoK เขาเป็นหมัดไงแต่คือมันเป็น item กดใช้เว้ยซึ่งใน RoV อะหมัดมันไม่ใช่ item กดใช้ get ไหมคือถามว่า passive มันเหมาะกับการเอามาเล่นกับทารอนมันดีนะเว้ยเพราะว่าหมัดมันบวกดูดเลือดด้วยนะแล้วมันก็บวกพลังโจมตีด้วยนะครับแต่ว่าคือพอมันไม่ได้เป็น item กดใช้อะบางทีเราอยากจะกดก่อนที่แบบ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลือดเราลดเยอะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าล็อกชิลน่าจะดีกว่า
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
น่าจะได้ล่างครับ อุ๊ย มาดิครับมาดิครับผมแล้วผมออกได้ไง ผมบอกแล้ว โคตรนานแล้วมันคุยอะไรกันวะเอเลนดอร์ผมเนี่ย
โจมตี
Your team
โจมตี
แต่ผมคิดว่า มัน ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่าใน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
HoK ครับนะสำหรับเซตเนี้ยนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวคิดว่า Allain เนี่ยพอมันครบ16 stat ใน RoV ครับมันเด้งเลือดได้รัวๆนะครับแล้วก็การเด้งเลือดของมันเนี่ยยิ่งเลือด base เลือดมันเยอะเลือดพื้นฐานนะครับและเลือดมันเหลือน้อยอ่ะเลือดมันจะเด้งแบบ ค่อนข้างเวอร์นะครับเนี่ยใน RoV อ่ะต่อให้โดนตัดเลือดแล้วก็เถอะนะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป๊อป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 ไปแล้วหนึ่งครับผมเราจะย่าต่อนะ เฮ้ย
ลุยแล้วนะ
ไปสองครับผม น่าจะ
An ally has been defeated.
โดนเข้าให้ไอ้น้องสเต็ปจุกคิง
Your team has destroyed a tower.
สามทางเพื่อน สามทางสามทางสามทาง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น่าจะต้องเป็นไกอาครับ
โจมตี
ตาย เฮ้ย ก็มาดิครับมาดิครับผมให้ดูดเลยแค่นั้นแหละผมยืนพันปีอ่ะผมบอกเลยเซตเนี้ย นี่มาดีมาดีเฮ้ยเชื่อละ ส่วนได้นะ
Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวรออันตีกัน โอเคมีคนโดนคีบ
ตีป้อมศัตรูเลย
เล่นต่อได้ครับ น่าจบได้เลยไฟนี้
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เดี๋ยวเราเข้าตัวคีย์อ่ะอุ๊ย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้ว โอเคเจอละ หาย
ลาวิ
เราต้องไปกับเราเพื่อนโอเคสวยจบ มันขาดตัวใครละมันไม่มีตัวตีเพื่อเรานะครับต่อให้มีก็น่าจะโดนยุ้ยอยู่ดีนะ แต่มันเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะต้อง กำจัดแวนนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตานี้เพื่อนๆคิดว่าเซตมันสามารถที่จะเอาไปเล่นได้จริงไหมสำหรับในความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับว่ามันมีข้อเสียตรงไหนข้อดียังไงนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็สำหรับส่วนตัวผมคิดว่า ไปเล่นรูนเดิมน่าจะดีกว่านะครับเพราะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่แต่เรื่องความถึกในช่วงต้นเกมเนี่ยอันนี้เห็นจริงๆครับว่ามันถึกขึ้นนะประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันฮะ damage เยอะจริง เจอกันฮะ